สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พามาเยี่ยมชมนะครับ หาอาจารย์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมก็นายคำรณนิลออครับ เจ้าของนิลออฟาร์มแบรนด์ก็ เอ็น แอล ครับ พิกัดที่ตั้งก็หนึ่งทับสองหมู่หนึ่งตำบลดงมะลุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ
ครับผมเดี๋ยววันนี้มีวัวยานมนะครับ
ครับมีวัวหย่านมอยู่ห้าตัวครับ เป็นตัวผู้หนึ่งตัวเมียสี่
ครับ
ครับส่วนตัวเมียนั้นนะเพิ่งเพิ่งเอาเข้ามายังไม่ได้ตีเบอร์ ส่วนตัวผู้นะเป็นวัวรุ่นที่แล้วนั่นตีเบอร์แล้วมีใบแล้ว
ครับ
ก็เหลืออยู่นี่สี่ตัว แล้วมันจะมีอยู่แปลงอีกสองตัวที่เป็นตัวเมีย
ครับผม
ที่แปลงนั้นลูกวัวมีสี่ตัวก็เป็นตัวผู้สองตัวเมียสองครับประมาณนั้น
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู
ครับ
นะครับมาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวดูตัวผู้ก่อนเลยนะครับ
ก็ได้เดี๋ยวผมเอาเอาไม้อย่างตัวผู้
อ่ะวัวเพิ่งเข้ามานะครับตัวเมีย
ครับ ส่วนตัวผู้นะมันงัวชุดที่แล้วมันก็ดูสภาพมันดีหน่อย
หล่อล่ำมากนะครับ
ไอ้ ครับตัวผู้มัน เอ็น แอล หนึ่งศูนย์เจ็ด
เข้าไปใกล้ๆเป็นลูกพ่อไหนครับอาจารย์
ครับหกเจ็ดครับ ไอ้นี่ไอ้โฮอินวันครับ
ลูกโฮอินวัน
โฮอินวันจะเป็นสายไอ้แม็กติกสองศูนย์นะครับ มันเป็นน้ำเชื้อรุ่นเก่าของบริษัท ซี พี ที่ปักธงชัยนะครับ
ครับ
เป็นน้ำเชื้อของ ซี พี เขาที่ปักธงชัยเป็นน้ำเชื้อรุ่นเก่าแล้วครับต้องโหต้องหลายหลายปี เมื่อก่อนผมก็ไปใช้บริการของเขาผมมาตอนหลังๆเมื่อก่อนไปทีมันเอามาเยอะนะครับ แล้วมันก็จะตกค้างอยู่ก็เอามาใช้ของเขาก็ยังพอใช้ได้ครับเนี่ย แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวไปดูที่นู่นมันมีตัวเมียเออตัวเมีย ลูกของไอโฮอินวันก็ใช้ได้ครับ อยู่ในเกณฑ์ก็พอใช้ได้
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวผู้ตอนนี้หย่านมอยู่ที่สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นนะครับแต่ตัว
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ เทาแดงราคาสี่หมื่น
ทุกสีนะครับ
ครับครับทุกสีครับ มันจะได้มา
แต่ตัวนี้โหเด่นมากนะครับตัวนี้กระดูกแข้งขา
ครับ ก็ก็ พอใช้ได้นะครับ ผมว่าตอนแรกมันไม่ออกเทา
ยาว
มันเป็นบดโบด
ครับ
มันเป็นสันหลังสีจะแลบแลบแดงพอมันถ่ายขนเออมันเป็นเทาเป็นขีบโบดไปเลย
ครับเถาโบสสี
ขีบโบดดำครับ
สีหายากนะครับสีโบสสีนี้
ก็ก็พอใช้ได้นะครับ ผมว่าสภาพ
ก็ถือว่าถือว่าเด่นนะครับ
แล้วราคาสี่หมื่นผมว่าตอนนี้มันก็ไม่รู้เนอะในความคิดของเราก็มันก็ไม่แพงนักอะไรเงี้ยมันก็จุดคืนทุนมันก็ต่ำครับ
ครับ ครับ
อย่างสี่หมื่นเราใช้งานแล้วเนี่ย ผมว่าเราไปขายตอนมันเป็นเปี่ยวหลังจากที่เราใช้งานแล้วเราก็คงไม่ขาดทุนอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ถือว่า คุ้มทุนนะครับเอาไปทับไปใช้งานฟรีๆนะครับ
ครับครับก็ ครับเราก็ไปทับงาและอันที่จริงอย่างงัวเรานี่นะเราทับสามปีเนี่ย งัวตีซะว่าประมาณสองปีเริ่มทับ
ครับ
พอทับอีกสามปีเท่ากับงัวห้าปีงัวกำลังทับเลยนะจริงงัวห้าปีเราไปทับต่ออีกถ้าเขาจ่ายลูกสวยๆ
ครับ
ก็มีนะครับบางรายก็ทดต่อเขาก็ขายต่อ
ครับ
ต่อไปอย่างเงี้ยครับ บางคนมีกำไรอีกบางคนก็ขายเท่าทุนถือว่าเขาได้ทับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แล้วแต่เทคนิควิธีการครับ
ครับ ครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับมีตัวเดียวนะครับ
ครับ ครับตัวพวก
อยู่ที่นี่
ครับ
แล้วก็
ตัวเมีย
ตัวเมียเอาตัวไหนก่อนครับ
ตัวเมียจะมีสี่ตัวครับเอาไอ้ตัวนอกนู่นก่อนก็ได้
อ่ะ ตัวขาว
ครับตัวนี้มันจะ งัวตัวเมียนี่ยังไม่ได้ตีเบอร์ครับเพราะว่าเพิ่งเอาเข้าเพิ่งหย่านมเข้ามา
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปด
ครับ
ครับเนี่ยมีสองตัวครับที่นี่ วี แปด ได้ไปสองตัวมาห้าหลอด
ตัวเมียเปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวเมียตอนนี้หย่านม แดงเทาผมจะเปิดอยู่ที่เจ็ดหมื่นเท่ากันหมดเลยครับ
ราคาเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับเจ็ดหมื่นครับงัวหย่านมเป็นงัวหย่านมนะครับ
หัวยานมเพิ่งเข้ามาหัดกินอาหาร
ครับเดี๋ยวก็ผมว่าประมาณสิ้นสิ้นเดือนจะรอตัวนี้มันเล็กๆหน่อยเนี่ย
นะครับ ครับ
มันจะได้ตีพร้อมกันมันเป็นชุดเลยสี่ตัวเนี่ยครับไอ้พวกอย่างนั้นมันเนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยมันจะเล็กๆเขาหน่อย
อ๋อ ครับ ครับ
อาจจะ มีนาต้นๆอะไรประมาณนี้ก็ตีเบอร์ครับเดี๋ยวจะรอตัวเล็กนี่หน่อยนี่นี่ตัวนี้นะครับมันจะเล็ก
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวผมไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปด
ลูก วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปด
ครับ มีสองตัวครับเดี๋ยวจะดูตัวนี้เลยก็ได้คู่กันเนี่ยตัวแดงท้ายเนี่ย อันนั้น วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปดแล้วใส่แม่เทาที่ใส่แม่แดงครับเนี่ย
อันนี้แม่แดงพ่อเดียวกันนะครับ
พ่อเดียวกัน
ตัวนี้แดงโบ๊ทนะครับ เจ็ดหมื่นนะครับราคาเดียวกันเลย
ครับ ราคาเดียวกันหมดเลยครับเปิดง่ายๆคิดง่ายๆตัวผู้ตัวเมียก็ราคาเดียวกันตัวผู้สี่หมื่น
ยืนสวยเลยนะครับ ไอตัวเหลืองนี่ลูกใครครับ
ตัวตัวนี้เป็นลูกของไอ้เจมส์บอนด์ครับ ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
ลูกเจมบอลนะครับ ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ โอ้ไงเลย ใจเย็นนะครับ ก็ถือว่าใครมีทุนมีที่ก็ถือว่าน่าเก็บช่วงนี้นะครับ
แต่คิดว่าจะเลี้ยงวัวก็ ก็เริ่มเริ่มซื้อเลี้ยงได้แล้วครับตอนนี้ผมว่ามันก็ถูกสุดๆนะ
นี่นะครับ ถือว่าถูกสุดๆแล้วนะครับช่วงนี้
หรือว่าที่นี่ยังดูว่าแพงอยู่ก็ลองผมว่าเยอะหลากหลายครับท่านมีโอกาสเลือกเลือกทั้งวัวเลือกทั้งราคาแหละครับช่วงนี้ก็เลือกเลือกดู
ครับ แต่ก็ ยืนพื้นดูหลายๆฟาร์มก็
ครับครับครับ
จะประมาณนี้แหละนะครับราคา
ครับก็ก็แล้วแต่ท่านเนาะตอนนี้อาจจะ
ลองเลือกดูที่ถูกใจ
ชอบที่ไหนครับ ก่อนจะซื้อนะครับ เราซื้อ ถ้ามันไม่ถูกใจมันก็สะกิดใจเลี้ยงก็ไม่มีความสุขครับ
ครับ
ดูเลือก
ตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
แดงโบ๊ทนะครับ
ก็ก็พอใช้ได้นะครับเพราะก็ไม่ถึงขนาดเด่นแล้วก็
ครับ อยู่ในเกรดกลางๆนะครับ
ครับเจ็ดหมื่นครับ ก็เอาไปต่อเอาพัฒนาต่อ
ครับ แล้วก็มีตัว
ตัวในตัวในนี่ก็โฮอินวันเหมือนกันครับ
ตัวไหน
ไปใส่แม่แดง
ลูกอ๋อลูกโฮอินวันใส่แม่แดง
ครับตกไม่ไปครับ
นี่นะครับ
โฮอินวันนะพ่อเดียวกับไอ้ตัวผู้นั่น
อ๋อ พ่อเดียวกันกับตัวผู้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่โบ๊ทนะครับ
เดี๋ยวผมจะแย่ๆให้มัน ต้องให้มันไหลไปไหลมาเนี่ย ไปลูกไปไป เราจะชอบเลย
อ๋อ ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะครับในรุ่น
ครับครับมันจะเล็กกว่าครับ
แล้วไอ้ฝั่งนู้นนะครับอาจารย์
ก็ ฝั่งนู้นนั่น
ตัวเมียยังไม่
ก็ตัวเมียครับทีนี้
เดี๋ยวไปดูนะครับ
แม่มันน่ะ เอาเดี๋ยวเราอ้อม แม่มันผมว่าจะขายออกมันเป็นหอบขนยุ่งยุ่งแต่รอบที่แล้วที่บอกว่าเคยมาดูกันที่ว่าเราถ่ายเนาะที่ว่ามันหายไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
มันก็มันกลับมาเป็นอีก
เดี๋ยวเอานี่กันนะครับ
ผมก็ว่าเอาละรอบนี้แล้วมันก็อายุมากแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพอลูกโตก็ ส่งส่งส่งตลาดนัด
อ๋อ
ก็คงขายเนื้อออกไปนะครับ เพราะว่า
มันหอบ
ครับมันมันก็ขนยาวเนี่ยครับดูเนี่ยตอนแรกมันหายไปแล้วไงนี่มันก็ทำราจะหายอีกมั้งเนี่ย
ครับ
ผมมาฉีด ไอ้โคแบ็กแทนหรือไงไม่รู้นะผมจำผิดด้วยผมก็จะลองยาด้วย
ครับ
มันจะใช้ สามวันติดต่อกันครั้งละยี่สิบซีซี
ครับ
นะมันเป็นเกี่ยวกับระบบหายใจอะไรเงี้ยผมจะลองที่มันจะหายไหมแต่แต่มันก็เบาๆไปนะเห็นไหมพอมันขนมันหลุดมันก็จะจะเหลือแต่ตรงยุ่งๆตรงนั้นนะแต่ผมก็กล่าวว่าพอแล้วมัน
ครับ แต่ระบบสืบพันธุ์ไม่มีปัญหา
ครับมันก็มีลูกนะครับแต่ลูกก็รับเนี่ย
นี่นะครับ
นี่
ลูก ลูกสาวนะครับ
เนี่ยเนี่ยขนขนชักหลุดนะเนี่ยแต่อีชุดเนี้ยผมกอกนะ
ครับ
ใช้ไอ้แบบไอ้แบบกอกอะ
ลูก ครับ
สองสลิงสลิงละสี่สิบ แล้วก็ฉีดแม็กเอฟครั้งละสิบอะสามครั้ง
ครับ
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งสามเดือนแล้วผมก็ลองไอ้โคแบ็กแทนไปอีกสามเข็มเข็มละยี่สิบมันขวดละเจ็ดร้อยกว่าบาทหรือไงเนี่ยมันจะรักษาเกี่ยวกับพวก
ครับ
อะไรระบบหายใจก็จะลองดูด้วยนะว่ามันจะหายไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อันนี้ก็
ครับ
ก็ถือว่าเดี๋ยวขายเป็นเนื้อไป
เป็นเนื้อขายเนื้อนะครับแล้วก็หรือใครสนใจคิดว่าจะเอาไปดูแลต่อก็เอาแต่ครับว่าขายราคาเนื้อนี่นะครับก็แล้วแต่
ก็ได้ ไม่แพง เป็นบราห์มันเลือดร้อย
ครับ เนี่ยมันมันก็มีใบด้วยนะครับ
มีใบมีลูกนะครับนี่ หรือใครจะ
เนี่ยก็ลูกมันผมก็จะรออีกสักประมาณสิ้นมีนาให้ลูกมันกินอาหารเก่งๆอยู่แล้ว
หรือใครทุนน้อย เอาไป เลี้ยงเอาลูกต่อสักหน่อยนะครับ
ครับ ก็ก็แล้วแต่ครับโอ้ผมก็ได้ลูกมาเยอะแล้วนะเนี่ย
แต่ว่า
มัน
กี่ปีแล้วครับอาจารย์
มันต้องดูเดี๋ยวผมไปดูข้างนะว่ามันปีพศอะไร
นะครับ
ก็จำไม่ได้ ก็หลายปีแล้วครับ มันจะงัวจะถึงสิบปีหรือเปล่าอย่างนี้
อ๋อน่าจะผม
แต่แต่มันเบอร์ยี่สิบหกแล้วมันก็
ครับ
ประมาณประมาณ
นี่มีลูกนะครับนี่
ก็ก็ได้ลูกแล้วลูกตัวเบียร์เลยนะส่วนมากปีห้าเก้า
อ๋อปีห้าเก้า
ครับ ก็แปดปี
ครับ
อันนี้มันหกแปด
แปดเก้าปี หก
ก็ตีว่าเก้าปีอะเก้าปีแปด
ครับ หกเก้าปีนะครับแม่ลูกนะครับนี่ให้ลูกได้ปกติ
ครับแล้วก็ลูกมันเนี่ยลูกก็ล่ำ
ก็ลูกหล่อล่ำลูกล่ำสวยนะครับก็ ถ้าใครสนใจไปปั้นต่อถูกๆก็ตีเป็นวัวเนื้อไป
ครับ
นะครับก็ลองเข้ามาดูเอาเดี๋ยวพาไปดูอัปเดตวัวใกล้คลอดนะครับ
อ๋อพอใกล้คลอดก็เรา
มาดูวัว ใกล้คลอดนะครับ
มันกำหนดมันก็ ไม่น่าจะเกินวันที่สิบกุมภา
ครับ
เพราะว่าถ้าสิบกุมภามันจะเท่ากับสองร้อยเก้าสิบวัน
ครับ
ครับทั้งหมดรอบนี้มันจะมีสี่ตัวครับ สี่ตัวสี่ตัวเป็นลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด สองตัว
ครับ
แล้วเป็น ไอ้ เจ ดี เอช Manso สิบเก้าทับห้า หนึ่งตัวแล้วก็ X-ray แปดสองห้า หนึ่งตัว
ที่จะคลอดในสี่แม่นี้
ครับในในสี่แม่นี้ครับ
นี่นะครับนมลงแล้วนะครับ
ครับก็บ่ายกำหนดการมันก็ประมาณวันที่สิบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ
วัวท้องแรกไหมครับอาจารย์ตัวนี้
ครับครับอันนี้สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกที่
ที่ที่เหลือจากครับที่เหลือตกค้างนะครับเนี่ยสามตัวเนี่ยสาวท้องแรกทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
ตกค้าง นี่นะครับตอนนั้นก็
ครับ
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เป็นวัวท้องถ้ายังไม่คลอด
ครับก็ได้ครับก็ก็ขายทุกตัวนะครับเดี๋ยวมันออกมาก็เป็นแม่ลูกติดก็ได้ก็แล้วแต่ครับ
ครับ ถ้าสนใจอยาก
แต่อย่างนี้คงไม่ทันได้ขายงัวท้องแล้วครับเพราะเดี๋ยวก็ออกแล้ว
เผื่อใครอยากลุ้น
ครับก็ได้ครับก็ได้
<laughs> เผื่อใครอยากลุ้น
ถ้าอยากลุ้นก็
ซื้อปุ๊บได้ลูกปั๊บก็ลุ้นตัวผู้ตัวเมียเลย
ก็ได้ครับก็ถ้าจะลุ้นอย่างนั้นนะอันที่จริงถ้าเป็นแม่ลูกออกมาแล้วถ้าเป็นลูกตัวเมียมันก็เหมือนแพงขึ้นมาหน่อยเนาะแต่ถ้าก็ซื้อลุ้นตอนเนี้ย
ครับ
ก็ไม่รู้มันเป็นผู้ตัวเมียเออ
อ้าว อีกสิบวันก็ต้องลุ้นเอาถ้าได้ตัวเมียก็
ก็ได้
ก็ถือว่าคุ้มอ่ะ
ครับ แต่ผมว่านะสิบเก้าทับห้านะไม่ผิดหรอกตัวเมีย
ใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำเชื้อแยกเพศ
อ๋อ
ของนำเข้าไอ้ เจ เอช แมนโซ สิบเก้าทับห้านะครับ
ใส่แยกเพศด้วย
ครับครับแต่ที่เหลือก็เป็นแยกเพศแต่แยกเพศในเราเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อสี่แม่เนี้ยนะครับ
ครับก็แยกเพศทั้งนั้นแหละผมก็ใช้แยกเพศนะเค
อ่ะนะครับ
เอฟสามสิบเอ็ด ก็แยกเพศไงแล้วก็เออมีเอ็กซเรย์แปดสองห้าตัวเดียวที่มันมันเป็นน้ำเชื้อรวมครับ
อ้าวมีโอกาสลุ้น รวม
นอกนั้นก็แยกเพศ
สี่แม่นี้มี
อันอันนี้แม่เก่านะ
ครับ
แม่เก่าแม่เดียวอีอีสองแม่ก็แม่สาวท้องแรก
สี่แม่นี่มีแยกเพศอยู่สามแม่นะครับ
ครับ
แล้วก็เอ็กซเรย์แปดสองห้า
เอ็กซเรย์แปดสองห้าน้ำเชื้อรวม
น้ำน้ำเชื้อรวมนะครับ
ครับ
อ้าวก็มีโอกาสลุ้นนะถ้าใครอยากได้อะ
ครับก็ก็แล้วแต่นะครับเอาลองดูกันเอาอย่างนี้มั่ง
ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สาวท้องแรกนะครับเนี่ย
<laughs> เพื่อ เพื่อจะขายแบบลุ้นๆปิ่มๆมั่งนะ
เอาเผื่อคนชอบลุ้น
อ้าวแต่สมัย
เป็นแยกเพศด้วยนะครับ ไม่ใช่น้ำเชื้อรวมนะครับสามแม่
แต่เออก็ ส่วนมากก็ใช้แยกเพศนะครับเพราะว่า
นี่นะครับ
เราก็ต้องการตัวเมียนี่ก็ท้องสอง
อ้าวก็มีโอกาสได้นะครับ
ครับตัวเมีย
ราคายัง เท่าไหร่ครับสิบห้าเหมือนเดิมครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะตอนนี้เอาสิบห้าหมื่นนะครับลุ้นเอาเนี่ย
อ้าวลุ้นเอาไม่กี่วันคลอดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ถ้า
ลุ้นเอา
มีโอกาสออกตัวเมียแหละนะครับ
ถ้ามันเป็นตัวผู้ก็เท่ากับว่าท่านจะคุ้มไหมมันแพงไหมท่านก็ลองไปกุดกองอย่างนี้ครับถ้า
ครับแต่เป็นแยกเพศนะครับ
สิบห้าหมื่น ครับแต่มันเป็นแยกเพศ
สามแม่สามารถ โอ้ ถ้ามีทุนก็น่าซื้อนะครับ
ไอ้นู่นน่ะสิบเก้าทับห้านั่นน่ะ
ครับ
อีนั่นตัวเมียแน่ๆเลย
อ๋อ
ผมเอาเอาไอ้สิบเก้าทับห้าไปใส่งัวแดงไงนู่นน่ะแต่ไอ้นั่นมันมันเป็นแม่งัวให้ลูกมาสองสามตัวแล้วล่ะ
ครับ ตัวนู้นนะครับ ตัวนั้นเป็น
เป็นเป็นแม่ครับแม่เก่าก็ได้ครับก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าจะซื้อเนี่ยผมว่า
แม่เก่านะครับ ให้ลูก แล้วแต่ชอบ
มันมาดูเถอะก็เลือกเอาก็เราจะเปิดขายอย่างที่บอกนะครับก็เปิดขายทุกตัวแหละท่านชอบแบบไหน
ครับ ครับ
นะครับก็แล้วแต่
นม นมลง
ครับแต่ก็มันกำหนดมันวันที่
ทุก นมลง สามตัวนะครับ
ไม่เกินวันที่สิบ แต่ตัวเนี้ยอาจจะเกินเพราะมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เอ็น แอล แปดสิบเอ็ด ปีหกห้านะครับ
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท น้ำเชื้อ แยกเพศสามแม่นะครับ
ไอ้ตัวนี้ จำไม่ผิดมัน เค เอฟ สามสิบเอ็ดนี่ไง
อ๋อ ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้นะครับ แยกเพศ
แต่ตัวมันนี่เป็นลูก เอ็กซเรย์ แปดสองห้านะตัวเนี้ย
อ๋อแต่
ที่ตอนนั้นคัดไว้ที่ว่าไม่ยอมขายไง
อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าแม่เขานะครับ
ครับตัวที่มันจะ
โอ้ น่าสนนะครับ ก็มีโอกาสตัวเมีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่อีตัวนู้นน่ะ ผมตีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมก็ไม่เคยพลาดสักทีนะทำเชื้อรอดแบบนี้
อ๋อตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นเป็นแม่
แบรนด์ลำพญากลางครับเป็นแม่แล้ว
สายกลม ลำพญากลาง
มัน
น่าจะลูกสองสามตัว
น่าจะลูกตัวที่สองตัวที่สองเนี่ยตัวที่สามเนี่ย
ในท้องนะครับ
ครับตัวที่สามในท้องเนี่ยครับตัวชุด
นมลงแล้วนะครับตัวนู้น
ครับ
ตัวนี้ก็นมลงแล้ว
เนี่ย มันน่าจะออกไล่ๆกันเพราะว่ามันผสมอะ เว้นกันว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 ันติดกันเลยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวันผสมมันอะเนี่ยสามตัวเนี่ยแล้วอีกตัวนี้จะออกช้าหน่อย
ครับ ครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็
ช้า
อ้าว แสนห้าก็ไม่แพงนะ
ก็ได้กับแม่ลูกตัวเมียลูกแรกด้วย
ครับ ลูกแรกด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ท้องแรกไหมครับอาจารย์
ครับท้องแรกครับท้องแรกครับ
อ๋อ
ชุดนี้งัวที่ว่าติดอยู่สองตัวเออเนี่ยตัวนี้กับตัวนู้นเนี่ย
ครับ
นะที่ว่ามันติด
อ๋อ ใช่จำหน้ามันได้ครับเนี่ย
ที่ว่าติดอยู่สองตัวใช่แล้วเนี่ยพอมันท้องเข้าอะไรมันก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ ต่างตาไปเยอะนะครับ
ครับ ก็ดูแสดงเป็นแม่พันธุ์แล้วครับเมื่อก่อนมันรุ่นรุ่นมันก็ดูที่ว่ามันติดอยู่สองตัว
ครับ
ครับเนี่ย
ก็โอกาสได้ลุ้นนะครับ
จะได้ลุ้น
เดือนนี้แหละ
เค เอฟ เค เอฟ
อ๋อตัวนี้ก็เค
นู่นเอ็กซเรย์ครับนี่เค
เอฟใช่ไหมครับ
เอฟ เค เอฟ นู่นสิบเก้าทับห้าอันนี้นี่ เค เอฟ สองตัวเลยครับเค
อ๋อ ไอตัวขาวนั้น
เอฟ สอง ถ้าอันนั้นผมใส่เอ็กซเรย์แปดศูนย์สองห้าไป
น้ำรวม ตัวขาวตัวแรกนั้นน้ำ
รวม รวมครับ
รวมนะครับ สามตัวแดงนี้แยกเพศ
ครับ
โอ้ ราคา
ก็ก็น่าลุ้นนะครับผมว่า
ก็เผื่อใครอยากลุ้นนะครับ
ครับ ถ้าได้เป็นตัวเมียผมว่ามันก็
ก็
ก็เหมือนเหมือนมีกำไรในตัวเลยนะเลี้ยงได้แม่ลูกก็
มัน ครับ ก็คือคุณซื้อคุณไปต่อได้เลย
ก็ไม่รู้นะว่าลูกเขาจะยังไงแต่ผมว่ามันไม่ค่อยผิดแล้วครับ
ครับ
มันก็ไม่ถึงขนาดขี้เหร่นักอะไรเงี้ยมันก็
ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ
ครับยืนเกณฑ์ใช้ได้ เพราะว่าแม่สาวด้วยแล้วก็พ่อพันธุ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ แม่สาวก็ถือว่าถ้าใครไปเลี้ยงขยายฝูงถือว่าไปต่อได้เลยนะครับ แม่สาวให้ลูกได้อีกยาว
ผมยังเคยคิดเนาะว่าเนี่ยงัวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดไปเจอคนที่แบบคิดจะเพิ่งเริ่มเลี้ยงเนาะอยากจะได้งัวสักสองแม่สามแม่อย่างเงี้ย
ครับ
ซื้ออย่างเงี้ยไปเลยแหมลุ้นเลย
ลุ้นตัวเมียเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็
ขึ้นแหละนะครับ
ก็เดี๋ยวผมก็ว่าก็ไม่รู้มันเป็นตัวผู้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกมาแล้วก็ผสมมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ มันก็มีโอกาสเป็นตัวผู้แหละนะครับก็มี
ก็ก็นั่นนะครับ มันเราก็
มันก็น้อย
แต่ผมว่าถ้าสิบสิบเก้าทับห้านะไอ้แมนโต้สิบเก้าทับห้าไอ้นี่ไม่เคยพลาดหรอกครับ
ครับ
ตัวเมียถ้าน้ำเชื้อนอกเหมือนกับไอ้ วี แปด เจ็ดสองสี่ทับแปดเงี้ย
ครับ
ไม่ไม่ค่อยพลาด
โอกาสมันเท่าไหร่ครับ
ไหนครับ
น้ำเชื้อนอก
ของ น้ำเชื้อนอกมันเก้าสิบสาม
อ๋อ เก้าสิบสามนะครับ
ครับแล้วตอนเนี้ยของ วาย แซด เขาทำก็เก้าสิบสามแล้วนะที่เครื่องเขามาใหม่อ่ะเนี่ยน้ำเชื้อรุ่นผมก็ว่าจะไปงานบึงสัมพันธ์เนี่ยผมจะผมก็คงต้องใช้น้ำเชื้อแยกเพศหมดนะครับจะเอาเก้าสิบสามก็จะไปดูเอาของนอกมั่งแล้วก็ของในมั่ง
ครับ ครับ
แต่ของในมันยังไม่ออกนะไอ้ลายที่ผมเอามานี่ก็เก้าสิบสามนะ
ครับ
ไอ้ลายของ วาย แซด ที่ผมเอามาผสมไว้นะ
ครับ
ก็เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยเจอ
ครับ
ไม่เคยได้ลองใช้ดูว่ามันจะออกมาอย่างไง
ว้า นี่ โอ้ ตัวนี้ อย่างลุ้นเลยนะครับ ผมแล้ว
ก็ไม่เกินวันที่สิบแล้วครับนี่วันที่สี่ห้าและอีกห้าวันแต่อีกตัวนู้นน่าจะออกก่อนเขามัน
อ่ะนี่นะครับ
เมื่อเช้าผมดูเมือกมันไหลๆ
ไม่เกินสิบวันนี่ได้ลุ้นแน่ เผื่อใครอยากลุ้นก่อน
เพราะว่าวันที่สิบ
อยากเป็นเจ้าของ
วันที่สิบมันเท่ากับสองร้อยเก้าสิบวันน่ะ
ครับ
มินเมนะแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเก้าสิบเนี่ยเก้าเอ็ดเก้าสองอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยเกินนี้
โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูในแปลงนะครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดูในแปลงเลยครับในแปลงก็
เดี๋ยวให้อาจารย์ฝากเบอร์โทรดีกว่าครับอาจารย์
เบอร์โทรก็ผมแปดแปดศูนย์หนึ่งแปดห้าสามเจ็ดห้าเก้าห้าครับก็เบอร์เดิมแหละครับ
ครับผม
ในคลิปเก่าๆเบอร์เดิมก็เหมือนเดิมเบอร์เดิมเลยครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูในแปลงนะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูในแปลงต่อ
สวัสดีครับ